แค่นี้อันนี้เราไม่ได้ใช้นะคะ แต่เดี๋ยวช่างจะมาไขว้ให้ดูนะคะ ก็เลยก๊อปเต็มมา อันนี้เราก็ตัดได้เลยค่ะ อันนี้เราตัดออกไปได้เลยนะคะ อันนี้เราไม่ได้ใช้ อันนี้เราก็จะตัดต่อตรงกลางนะคะ สองชิ้น เวลาเขาไขว้กัน ทีนี้เดี๋ยวช่างจะทำไขว้นะคะ คือแพทเทิร์นเนี่ยเสร็จแล้วนะคะ คือแค่นี้กับแค่นี้ อันนี้ช่างจะทำไขว้ให้ดูนะคะ ว่าออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้